สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายนนะคะ วันนี้ก็พามาชมต้นพันธุ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เราก็เดินทางมาที่แปลงเพาะที่สวนสุราษฎร์ธานีอีกรอบหนึ่งนะคะ มาถึงเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ได้ เจอกับลูกค้านะคะ ลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ มาหลายพื้นที่เลยเข้ามารับต้นพันธุ์ไปนะคะ ช่วงนี้ในแปลงเพาะใหญ่ของเราไม่ได้ ให้ลูกค้าเข้าไปนะคะ เพราะว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนู้นตรงนู้นฝั่งนู้น เขาจะปิดทางเข้าอยู่นะคะ เพราะว่าจะมีโควิดระบาดอยู่ แต่เราก็พาต้นพันธุ์ออกมาด้านนอก ก็คือตรงนี้ที่ดาวให้ลูกค้าดูอยู่นะคะ เราจะพามา ให้กับลูกค้าเลือกกันที่นี่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นแปลงเพาะที่อยู่ติดกับหน้าถนนใหญ่นะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะมาคัดต้นพันธุ์ได้นะคะ ก็เราก็แก้ปัญหาในการที่ลูกค้ามาเข้าไปในแปลงเพาะใหญ่ไม่ได้นะคะ ก็คือนำต้นพันธุ์ออกมาไว้ด้านนอกติดถนนใหญ่นะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เสียบยอดต่ำนะคะ ต้นเตี้ยแต่มี ต้นพันธุ์เป็นทรงพุ่มนะคะ แล้วก็ มีต้นพันธุ์ที่มันจะมีกระโดงบ้างเป็นบางต้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ปกติแล้วยาวลิ้นจี่จะไม่ค่อยมีทรงพุ่ม จะไม่ค่อยมีกระโดงนะคะ มีแต่กิ่งข้างนะคะ กิ่งข้างที่แตกกิ่งเยอะๆนะคะ กิ่งข้างซ้ายขวา แต่วันนี้นะคะเมื่อวานดาวมาถึงช่วงสายๆนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก9 โมงถึง 10 โมงเช้านะคะ ก็นั่งเครื่องมาจากกรุงเทพตั้งแต่ช่วงอยู่ที่ประมาณสัก7 โมงเช้านะคะ 7 โมงเช้า แล้วก็ขึ้นเครื่องมา 1 ชั่วโมง แล้วก็มาถึงที่บ้านประมาณอีก 1 ชั่วโมง เราก็มาให้ทีมงานของเราคัดต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ยาวลิ้นจี่ที่ทรงพุ่มเป็นทรงพุ่มเตี้ยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเนาะเนี่ย อันนี้คือทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ที่ได้คัดออกมาวางอยู่ตรงนี้ให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านดู วันนี้ดาวก็มาถ่ายคลิปให้ดูกันนะคะ วันนี้เป็นช่วงเช้านะคะ เวลาอยู่ที่ประมาณ8 โมงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เรามาถึงก็วุ่นอยู่กับการรับลูกค้าบ้างนะคะ แล้วก็คัดต้นพันธุ์บ้าง วันนี้ก็เลยตื่นสายนิดนึงกะว่าจะตื่นสัก6 โมงนะคะ แต่ว่าพอดีเมื่อคืนดึกเลยนะคะ เกือบสว่างเราก็เลยตื่นกัน8 โมงเช้าก็ คัดต้นพันธุ์แล้วก็พาลูกค้ามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์สายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่แบบเสียบยอดต่ำต้นเตี้ย ต้นพันธุ์จะมีทรงพุ่มนะคะ มีทรงพุ่มแบบนี้นะคะ เราจะมี2แบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ แบบที่1ต้นพันธุ์ทรงพุ่ม ต่ำนะคะ แล้วก็เสียบยอดต่ำจะเป็นทรงแบบนี้ ไม่ใช่กระโดงนะคะ เป็นต้นแบบมีกิ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือลักษณะเลยนะคะ กิ่งจะเป็นกิ่งเพนนะคะ แต่การเสียบยอดของเราก็เสียบยอดต่ำเดี๋ยวให้ดูรอยเสียบเนาะเนี่ยตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือช่วงต้นนะคะลำต้นจะอวบแล้วก็โตกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะลำต้นนี้จะแข็งแรงมากนะคะ เนี่ยแข็งแรง ต้นของเขาจะอวบแบบนี้เลย แล้วก็เสียบยอดต่ำอยู่ที่ตรงนี้เองนะคะเดี๋ยวให้ดูระยะห่างแบบนี้นะคะ เนี่ยทรงต้นจะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะคะ เนี่ยที่ให้ลูกค้าดูอยู่หรือว่าที่เนี่ยแถวแถวด้านหน้านี้นะคะ เนี่ย อันนี้คือรอยเสียบนะคะ รอยเสียบ จะเลือนแบบนี้นะคะ อันนี้คือทรงต้น อันนี้เป็นแบบนี้ทุกต้นนะคะ เนี่ยด้านในก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้นะคะที่เราคัดออกมาตรงนี้เป็นรอยเสียบต่ำแบบนี้ทั้งหมด ทรงต้นก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คือถุงนะคะ ถุงไซเบอร์10เดี๋ยวทรงต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เอามาให้ดูตรงนี้นะคะ มันจะมี2แบบเนาะเดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะคะ แบบที่1ก็จะเป็นแบบกิ่งเพนแบบนี้นะคะ เสียบยอดแตกที่ปางต้นเลยที่โคนรอยเสียบเลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยแต่ว่าจะเป็นเพนแบบสวยมากนะคะทรงต้นจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เพนแบบสวยมากเนาะ จะมีกิ่งข้างแบบนี้เป็นเพนแบบนี้นะคะ สวยมากเลย แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นกระโดงแบบนี้นะคะ กระโดงแบบนี้เลย ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยจะเป็นทรงพุ่มแบบกระโดงนะคะ แต่นั่นแหละเนาะต้นมันจะเตี้ยแบบที่เห็น อันนี้มันเป็นต้นพันธุ์ที่เราได้ต้นกล้ามาจากประเทศมาเลเซีย เพราะว่าลูกค้าฝั่งประเทศมาเลเซียนะคะ เขาได้สั่งต้นพันธุ์ยาวลิ้นจี่ใช้ต้นเตี้ยแบบนี้ไป เขาต้องการแบบโคนต้นแบบอวบนะคะ ทางเราก็บอกทางฝั่งนู้นไปว่าเราไม่มีต้นกล้าแบบนั้น เพราะว่าต้นกล้าของเราอ่ะจะเลี้ยงปีต่อปี เสียบยอดปีต่อปี มันไม่มีโคนต้นที่โตกว่าหัวแม่โป้งที่เขาต้องการนะคะ ทีนี้เขาก็เสนอมาว่าต้นกล้าเขาจะเป็นคนเอามาให้เรานะคะ ส่งต้นกล้ามาให้เรา เพื่อที่จะให้เราเสียบยอด ต้นกล้าของเขานะคะ ของมาเลเซียเป็นต้นกล้าทุเรียนป่านะคะ ซึ่งทุเรียนบ้านฝั่งมาเลเซียจะไม่มีนะคะ ฝั่งมาเลจะมีแค่ทุเรียนป่าอย่างเดียว ต้นกล้าทุเรียนป่านะคะ ที่เขาส่งมาให้ทางร้านของเราเสียบยอดนะคะ เสียบยอดเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ปีนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ เนี่ย ปีนี้เลยนะคะ อายุอยู่ที่ 7 เดือนนะคะ ตัวนี้ 7 เดือนเลย ได้ต้นพันธุ์แค่นี้นะคะ ปกติยาวลิ้นจี่ 7 เดือนเนี่ยไซส์จะสูงอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 1 เมตรแล้วนะคะ แต่ว่าชุดนี้จะได้แค่นี้เองนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 80 เซนนะคะ อายุแค่ 7 เดือนเนี่ยไซส์จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะไม่สูง เพราะว่าการเสียบยอดเขาต้องการแบบเสียบยอดต่ำโคนต้นอวบ เขาจะเน้นโคนต้นอวบ แล้วก็มีกิ่งด้านล่างต่ำๆเตี้ยๆแบบนี้นะคะ ทางฝั่งมาเลเขาบอกว่าจะดูแลง่ายกว่า การเติบโต ต้นพันธุ์จะเป็นทรงพุ่มดีกว่า ออกลูกไวกว่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่ฝั่งมาเลเขาเชื่อมั่นกันนะคะสำหรับการปลูกทุเรียนนะคะ ต้นพันธุ์ของเรา ฝั่งบ้านเราจะเสียบยอดสูง ไซส์จะแบบขึ้นต้นสูงโลแล้วก็มีกิ่งข้างๆนะคะ แต่ว่าฝั่งมาเลเขาต้องการให้เราเสียบแบบนี้ แต่เขาไม่มียอดยาวลิ้นจี่นะคะ เขาไม่มีต้นแม่พันธุ์ยาวลิ้นจี่ ก็เลยต้องมา ให้ทางร้านของเราเสียบให้ แล้วก็ส่งต้นกล้ามาให้เราที่นี่นะคะ ทางร้านของเราก็เสียบแล้วก็ส่งต้นกล้าไปให้ ส่งต้นที่เสียบเป็นต้นพันธุ์ที่แบบนี้เรียบร้อย ส่งไปให้กับฝั่งประเทศมาเลที่เขาได้สั่งซื้อทางเราเข้ามา แล้วก็ส่งต้นกล้ามาให้เราเสียบนะคะ ทีนี้ต้นกล้าอันนั้นก็ยังคงมีเหลืออยู่นะคะ เราก็ชุดเดียวกันที่เสียบนะคะ ทีนี้ที่ส่งไปเราก็ส่งไป เสร็จเรียบร้อย แต่ต้นพันธุ์ของเราก็ยังเหลือไม่เยอะนะคะ เป็นชุดนี้เพราะว่าเขาให้ต้นกล้าเกินมาหลายต้นอยู่นะคะ เกินมาประมาณสัก1,000 ต้นได้นะคะ ทีนี้เราก็เลยเอามาเสียบแล้วก็ เมื่อส่งให้กับ ฝั่งมาเลยเรียบร้อย ดาวก็เอาต้นพันธุ์ชุดนี้แหละ มาลงคลิปให้ลูกค้าให้ FC ให้เพื่อนๆ ทางช่องเกษตรกรยุคใหม่ดูนะคะว่าต้นพันธุ์เสียบด้วยต้นกล้าของมาเลต้นพันธุ์ของเราจะอยู่ในลักษณะไหนนะคะ ตัวนี้เป็นต้นกล้า ของมาเลนะคะ แล้วก็เสียบยอดยาวลิ้นจี่บ้านเราลักษณะก็จะเป็นทรงพุ่มเตี้ย ต้นจะอ้วนอวบแบบนี้นะคะ อ้วนอวบแบบนี้ แล้วก็ ทรงพุ่มก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นทรงพุ่มเตี้ยมากนะคะ วันนี้เราคัดต้นพันธุ์มาได้แค่นี้นะคะ ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายสำหรับต้นกล้าของมาเลนะคะทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ของเรานะคะ ตัวนี้เป็นต้นกล้าแบบเสียบยอดต่ำ มีชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่200ต้นนะคะ วันนั้นอีกชุดหนึ่งที่ดาวลงคลิปไป400ต้นหมดแล้วนะคะ เราขายหมดตั้งแต่วันแรกที่ลงคลิปเลยนะคะ ลงคลิปวันแรกต้นพันธุ์ก็หมดภายใน1ชั่วโมงนั้นไม่ถึง2ชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะ ต้นพันธุ์ของเราก็หมดไปเรียบร้อย ทีนี้ดาวก็ให้ ทีมงานของเราคัดออกมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายของเราที่มี ตัวนี้เหลือจากที่เราคัด แยกให้กับลูกค้าที่โอนจองนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาสอบถามทางไลน์ ขอเป็นต้นพันธุ์ยาวลิ้นจี่แบบเสียบยอดต่ำได้ไหมแบบนี้เราก็ คัดแยกออกไปเรียบร้อย ตอนนี้เหลือมาให้ลูกค้าดูอยู่ที่ประมาณ200ต้นนะคะ ชุดนี้เหลือแค่200ต้นหมดแล้วหมดเลยหมดจริงๆนะคะ ตอนนี้เราได้ไปคัดเอามาหมดไม่เหลือเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ ชุดนี้แค่200ต้นเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นต้นพันธุ์ชุดนี้ ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยว ทางร้านของเราจะลง เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ช่องทางติดต่อทางร้านเกษตรกรยุคใหม่ของเราไว้หน้าคลิปนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์ต้นเตี้ยเสียบยอดต่ำต้นอวบนะคะ ซึ่งเป็นต้นพันธุ์ชุดนี้เลยนะคะ เสียบยอดต่ำจริงๆนะคะ ต่ำมากด้วยเนาะเนี่ยชุดนี้เลยสอบถามมันเข้ามาได้นะคะ หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ คลิปที่แล้วที่ดาวลงไปก็แค่1ชั่วโมง ลูกค้าก็มาสั่งซื้อหมดนะคะ400ต้น ชุดนี้ก็เหลือแค่200ต้น ท่านไหนสนใจเป็นยาวลิ้นจี่ไซส์นี้ ต้นพันธุ์เตี้ย โคนอ้วน ต้นอวบ มีกิ่ง ข้างแล้วก็มีเป็นกระโดงบ้างนะคะ กิ่งข้างต้องเน้นว่าทั้งข้างทั้งกระโดงรวมกันนะคะ เพราะว่าเราจะเอากระโดงทั้งหมดอะยาวลิ้นจี่เขาจะไม่ค่อยมีกระโดงเลยมันหายากมากนะคะ ถ้าเราซื้อยอดของเขามาเนี่ยเราก็มั่นใจไม่ได้ว่าเป็นยาวลิ้นจี่แท้หรือไม่นะคะ อันนี้ของเรามีต้นแม่พันธุ์ของตัวเองเลยนะคะ เราก็คัดมาได้แค่นี้ กิ่งที่มีกระโดงก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่ส่งไปมาเลก็เป็นชุดนี้เหมือนกัน กิ่งข้างบ้าง กิ่งกระโดงบ้างรวมกันนะคะ ถ้า ยอดเยอะ ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องการผลผลิตด้วย ทางร้านของเราช่วงนี้ปลายเดือนมิถุนายนนี้เราก็มีผลทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ขายนะคะ มียาวลิ้นจี่จำหน่าย ลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ คืออยากจะดูผล อยากจะชิมรสชาติดูนะคะ ก็ออเดอร์เข้ามาได้นะคะ เรามี ลูกผลยาวลิ้นจี่จำหน่ายด้วยนะคะ ผลยาวลิ้นจี่นะคะ กิโลละ 3,000 บาทนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ ผลทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กิโลละ 3,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถโอนจองไว้ได้ตอนนี้นะคะ ก็มีลูกค้าโอนจองไว้เยอะแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะส่งขายหมดนะคะ จะมีแม่ค้าส่งออก นอกประเทศนะคะ หมดนะคะ ก็ตอนนี้มีลูกค้ามาโอนจองไว้เยอะ เลยนะคะ เราก็ตัดแล้วก็จะส่งให้กับลูกค้าเนาะยาวลิ้นจี่นะคะ ท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ไซส์นี้นะคะ อย่างที่เราอธิบายไปนะคะ ของเราก็มีแค่200ต้นเท่านั้นนะคะ200ต้นเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ไซส์นี้ชุดนี้นะคะ ของเราต้นพันธุ์จะสวยนะคะ แต่เรามีไม่เยอะเนาะมีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นกิ่งแบบ ทรงกระโดงนะคะ อันนี้ก็เป็นทรงกระโดงนะคะ แต่ว่ากิ่งข้างก็จะเป็นประมาณนี้ กิ่งข้างก็สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก เพราะเสียบยอดต่ำเนี่ยทรงต้นจะเป็นแบบนี้เลย กระโดงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ เสียบยอดต่ำ ต้นกล้าเป็นทุเรียนป่าของประเทศมาเลนะคะ ต้นกล้าทุเรียนป่าบ้านเราไม่มีนะคะ บ้านเราไม่มีหาไม่ได้เนาะ ก็จะมีเป็นทุเรียนฝั่งประเทศมาเลถึงจะมี ต้นกล้า ทุเรียนป่า เขาเลี้ยงเอาไว้แบบต้นพันธุ์แบบ สมบูรณ์มากนะคะ ต้นพันธุ์แบบอวบมากนะคะ ต้นพันธุ์แบบโตมาก ชุดนี้นะคะ มีแค่200ต้นนะคะ ชุดที่แล้วมี400ต้นที่ดาวลงไปเราคัดออกมานะคะ ลงคลิปไปแค่1ชั่วโมงก็หมดนะคะ มีลูกค้าเข้ามาออเดอร์หมด ชุดนี้เรามีอยู่400ต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้ก็ออเดอร์ด่วนๆเลยนะคะ ถ้าช้าชุดนี้หมดนะคะ แต่เราก็ยังมีอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่จะจำหน่ายให้กับลูกค้า ชุดนี้เรามีต้นพันธุ์เรามีเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ เป็นยาวลิ้นจี่เหมือนกัน ชุดนี้นะคะเป็นชุดทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เสียบยอดบ้านเรานะคะ ต้นกล้าจะเป็นต้นกล้าบ้านเราเลยนะคะ ชุดนี้ที่เราได้ขายกันนะคะ ชุดนี้ต้นกล้าจะเป็นต้นกล้าทุเรียนบ้านนะคะ การเสียบยอดก็เหมือนกับที่เราเคยเสียบนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยต้นกล้า ทรงต้นจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกิ่งเพนแบบนี้เลยนะคะ กิ่งเพนทุกต้นแบบนี้จะไม่มีไซส์กระโดงนะคะ จะเป็นกิ่งเพนเสียบยอดทุเรียนบ้านเรานะคะ ไม่ได้มีทุเรียนป่าเสียบยอดไซส์นี้ เป็นต้นพันธุ์ที่เสียบยอดกับต้นพันธุ์ทุเรียนบ้านเรานะคะ เหมือนกับที่ส่งขายไปทุกๆวันนะคะ จะเป็นชุดนี้เลยเนาะค่ะ ชุดนี้ของเราก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นแบบไหนเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ตรงนี้เป็นต้นพันธุ์ที่เราคัดออกมาวางด้านนอกก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ จะเป็นยาวลิ้นจี่นะคะ ต้นเตี้ย ยาวลิ้นจี่ปกติ ต้นกล้าเสียบยอดด้วยทุเรียนบ้านนะคะ แล้วก็จะมีหนามดำ มีหมอนทองนะคะ มีมูซันคิงมาเล มูซันคิงเปตองนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายให้กับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาสอบถามแล้วก็โอนจองเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้ทั้งหมดที่เราคัดออกมานะคะ เราก็จะ ส่งขายให้กับลูกค้า ในวันนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าได้จอง แล้วก็เราก็คัดออกมา เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าชุดนี้เป็นยาวลิ้นจี่ดาวเอาออกมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ดูชมต้นพันธุ์ก่อนนะคะ ท่านไหนสนใจเป็นยาวลิ้นจี่ชุดนี้ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ ชุด เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่าของเรานะคะ สนใจก็ออเดอร์รัวๆเลยนะคะ ลงคลิปแล้วหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ ชุดนี้โอกาสที่จะปลูกโอกาสที่จะรอด 100% นะคะ ตัวนี้โอกาสตายไม่มีนะคะ เพราะว่าต้นกล้าก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ต้นกล้าจะสมบูรณ์มากโคนอวบแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเอาไปปลูกลงหลุมปุ๊บเนี่ยชุดนี้นะคะ จะแตกยอดได้ทันทีนะคะ การเดินยอดก็จะเดินยอดดีมากแบบที่ดาวให้ชมอยู่ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีการแทงยอดตลอดเลยเนี่ยจะมีการแทงยอดแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยสมบูรณ์มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระโดงหรือว่ากิ่งข้างกิ่งเพนนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ มีการแทงยอดตลอดนะคะ เพราะว่าดินที่สมบูรณ์นะคะ โคนที่อวบแบบนี้นะคะ แล้วก็การเสียบยอดของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะชุดนี้เนี่ยเสียบยอดต่ำมากกิ่งก็จะแตกตั้งแต่ด้านล่างเลยนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้ก็เข้ามาได้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ มีแค่400ต้นเท่านั้น หลังจากนี้เราก็ไม่มียาวลิ้นจี่เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่าของมาเลแล้วนะคะเพราะว่า หมดปีนี้ก็คือหมดเดี๋ยวปีหน้าเราได้สั่งต้นกล้าซึ่งเป็นทุเรียนป่ามาเลไปหลายแสนต้นเลยนะคะ ซึ่งเป็นต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลเลยนะคะ ปีหน้าแล้วเราจะมาเจอกันไซส์นี้อีกนะคะสำหรับปีนี้ก็หมดแค่ชุดนี้นะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ออเดอร์หรือว่าเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงสาย เราจะพา FC ทุกท่านไปชมทุเรียนที่กำลังติดผลที่จะตัดได้ช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ในสวนทุเรียนที่ออกลูกแล้วนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาอยู่กันที่นี่ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เมื่อวาน1วันวันนี้อีก1วันนะคะพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับไปทำงานต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวจะพาไปไลฟ์สดเพื่อนๆท่านผู้ชม แล้วก็ FC ทุกท่านรอดูไลฟ์สดของดาวด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 11 โมงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะอาบน้ำอะไรเสร็จนะคะ เพราะว่าตื่นสายวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ลุยสวนกันนะคะ ลุยสวนต้นทุเรียนที่กำลังติดผลที่จะตัดได้ในช่วงปลายเดือนนี้กันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมผลกันเลยนะคะ ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นต้นพันธุ์ยังเล็กอยู่เลยที่ออกลูกนะคะเพิ่งปลูกไปได้ 3-4 ปีเนาะเดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ อย่าลืมรอติดตามชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ